สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Happy Life Healthy กับพี่กวินนะคะ คุณผู้ชมรู้หรือไม่ว่า ผักสดกับผักดิบแตกต่างกันอย่างไร และ แต่ละชนิดสามารถให้ประโยชน์อะไรกับร่างกายของเราได้บ้าง วันนี้พี่กวินนะคะ มีเก็บความรู้ในเรื่องของผักสดและผักดิบนะคะ มาฝากกันจ้า จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลย ผักดิบผักสดแบบไหนให้ประโยชน์มากกว่ากัน
หลายๆคนไม่ได้สนใจว่าควรจะเลือกรับประทานผักสุกหรือผักดิบดี แต่จริงๆแล้วเราสามารถสูญเสียสารอาหารในผักได้ ถ้าเราเลือกการปรุงแบบผิดวิธี มะเขือเทศหลายๆคนอาจจะคิดว่ากินดิบก็ได้หรือกินสุกก็ได้ แต่จริงๆแล้วการรับประทานแบบสุกจะทำให้เราได้รับสารอาหารที่สำคัญในตัวมะเขือเทศก็คือไลโคปีน ไลโคปีนเมื่อผ่านความร้อนผนังเซลล์จะถูกทำลายรวมทั้งมีการเปลี่ยนแปลงของไลโคปีนในรูปที่ดูดซึมได้ง่ายมากขึ้น อย่างเช่นมะเขือเทศดิบจะมีไลโคปีน สามถึงเจ็ด มิลลิกรัมต่อ หนึ่งร้อย กรัม แต่เมื่อผ่านความร้อนแล้วจะมีไลโคปีนเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไลโคปีนจะมีส่วนสำคัญในการป้องกันโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งปอด และช่วยดูแลหัวใจของเราค่ะ แครอทเป็นผักที่มีเบต้าแคโรทีนมากในลำดับต้นๆของผักประเภทสีส้มสีเหลือง เพื่อให้เราได้รับประโยชน์จากเบต้าแคโรทีนอย่างเต็มที่ เราควรจะรับประทานแครอทในรูปแบบแครอทสุก โดยเอาไปผ่านความร้อน ความร้อนจะทำลายผนังเซลล์ของแครอท ทำให้การดูดซึมของร่างกายเป็นไปได้ดีมากขึ้น โดยแครอทสุกจะมีปริมาณเบต้าแคโรทีนเพิ่มขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเบต้าแคโรทีนจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบ ช่วยป้องกันโรคเรื้อรังต่างๆที่เกิดจากการอักเสบในร่างกายได้ค่ะ พริกต่างๆ เราควรจะรับประทานดิบ เพราะพริกอุดมไปด้วยสารอาหารประเภทวิตามินซีสูง ซึ่งวิตามินซีจะเสื่อมสลายง่ายเมื่อโดนความร้อน ปริมาณวิตามินซีในพริก หนึ่งร้อย กรัม สำหรับพริกหวานจะมีวิตามินซี เจ็ดสิบ มิลลิกรัม พริกหยวกจะมีวิตามินซี ห้าสิบ มิลลิกรัม พริกขี้หนูจะมีวิตามินซี สี่สิบ มิลลิกรัม ซึ่งวิตามินซีจะมีประโยชน์ในการเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย ช่วยต้านอนุมูลอิสระ และช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน คอลลาเจนจะทำให้ผิวหนังเราดูยืดหยุ่น และทำให้ผิวหนังเราสดใสมากขึ้นค่ะ ผักตระกูลกะหล่ำ เช่น กะหล่ำปลี ดอกกะหล่ำ บรอกโคลี และคะน้า เราควรจะรับประทานแบบสุก เพราะว่าถ้าเรารับประทานแบบดิบจะทำให้เกิดแก๊สในระบบทางเดินอาหาร สำหรับใครที่มีปัญหาการย่อยอาหารก็ควรจะเปลี่ยนมารับประทานแบบสุกจะเหมาะสมที่สุด สำหรับผู้ที่มีปัญหาไฮโปไทรอยด์หรือการทำงานของต่อมไทรอยด์บกพร่อง ผักตระกูลกะหล่ำจะมีสารพวกกลอยโตรเจนที่ขัดขวางการเอาไอโอดีนไปสร้างไทรอยด์ ดังนั้นผู้ที่มีปัญหาไฮโปไทรอยด์ก็ควรจะรับประทานผักกลุ่มนี้ในลักษณะแบบสุกเช่นกันค่ะ ผักตระกูลกะหล่ำมีประโยชน์คือมีใยอาหารที่สูง ก็จะช่วยทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และมีสารสำคัญที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ ซึ่งจะป้องกันเซลล์มะเร็งในร่างกายได้ค่ะ หัวหอมเราควรจะรับประทานแบบดิบ เพราะว่าสารอาหารต่างๆอาจจะสูญเสียได้เมื่อโดนความร้อน อย่างเช่นเอนไซม์ วิตามินที่พบมากวิตามิน บี กับ ซี อาจจะเสื่อมเสียได้เมื่อโดนความร้อน ซึ่งหัวหอมก็จะมีประโยชน์ต่อร่างกาย อย่างเช่นวิตามิน บี จะช่วยในเรื่องการเปลี่ยนสารอาหารให้เป็นพลังงานให้กับร่างกาย วิตามิน ซี ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ เสริมสร้างภูมิต้านทาน แล้วก็เสริมสร้างโครงสร้างผิวหนังให้แข็งแรงอีกด้วยค่ะ เพราะผักเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ในทุกๆมื้อเราควรจะมีผักอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ทัพพี เพื่อให้เรามีสมดุลในการรับประทานอาหารได้ดีมากขึ้นค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม รู้แล้วใช่ไหมคะว่าผักแต่ละผักต้องกินแบบไหนถึงจะได้ประโยชน์มากกว่ากัน แต่อย่าลืมนะคะ ในทุกๆมื้อเราจะต้องมีผักอยู่ในนั้นด้วยนะคะ สำหรับ อี พี หน้าจะเป็นในเรื่องของอะไร รอติดตามนะคะ วันนี้พี่กวินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ